สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึง
ครับก็สวัสดีครับไม้โสพลเกษรแก้วนะครับจากบริษัทก้าวสามัคคีขนส่งครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับเห็นธุรกิจตอนนี้รถเยอะมาก
ครับก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่เรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ มีการสั่งซื้อรถจากอีซูซุนะครับค่อนข้างหลายคันนะครับ
ถามจริงๆครับตอนนี้ซื้อรถกับอีซูซุแสงฟ้าไปกี่คันแล้วครับผมตอนนี้
โอ้ก็เราเป็นลูกค้ากับอีซูซุแสงฟ้ามาประมาณ10กว่าปีนะครับก็รถทั้งหมดก็น่าจะเหยียบพันคันแล้วครับพี่อ๊อฟ
พันคันเพราะเราทำฉลองพันคันไปแล้วนะครับ
ครับใช่ครับ
แล้วตอนนี้วันนี้ได้รับรางวัล1 บาทดีใจไหมครับผมวันนี้
ครับโอ้ก็ ลุ้นมากเลยครับได้รางวัลทองคำมูลค่า1 บาทครับ
อะไรจะแนะนำลูกค้าไหมครับจะซื้อรถกับแสงฟ้า
ครับก็สำหรับใครที่ ยังหา dealer ที่ถูกใจไม่ได้นะครับก็ลองมาปรึกษาที่การขายของแสงฟ้าอีซูซุเซลดูนะครับคุณจะได้รับประสบการณ์ที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ confirm ด้วยไมค์ก้าวสมพีขนส่งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชวลิตด้วงไผ่นะครับประธานกรรมการบริษัท NPO ประธานสปอร์ตนะครับเป็นธุรกิจขนส่ง สินค้าอยู่ภาคตะวันออกนะครับ
ตอนนี้มีรถในสังกัด NPO อยู่กี่คันแล้วครับตอนนี้
ก็ ร่วม200 คันแล้วครับ
200 คันนะครับ200 คันที่ซื้อจากแสงฟ้าหมดเลย
ทั้งหมดครับซื้อจากแสงฟ้าอย่างเดียวครับ
ทั้งหมดเลยนะครับก็วันนี้มีอะไรแนะนำไหมครับลูกค้าสนใจจะมาเข้าร่วม NPO จะมาขับรถหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
สนใจอยากจะเข้าร่วมงานกับ NPO แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าเป็นรถที่อยากจะมาร่วมนะฮะก็ยินดีครับอยากจะแนะนำให้ซื้อรถอีซูซุนะครับเพราะว่า ได้ทั้งรถที่มีคุณภาพดีประหยัดน้ำมันแล้วก็ได้บริการหลังการขายที่ดีจากอีซูซุแสงฟ้านะครับวันนี้ก็มาได้รับทองนะครับ
ได้ทอง ยินดีด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ทรัพย์สมบูรณ์ทรานสปอร์ตนะครับ
นะครับโอ้ตอนนี้ก็เป็นบริษัทใหม่เพิ่งเปิดมาตอนนี้มีรถกี่คันแล้วครับ
อ่า ตอนนี้มีรถทั้งหมดประมาณ40คันครับ
40 คันนะครับรับจ้างขนส่งทั่วประเทศเป็นรถแห้งหรือเป็นรถตู้แห้งหรือตู้เย็นครับ
ใช่ใช่ครับ รถตู้เย็นครับ
เป็นรถตู้เย็นมีอะไรจะบอกลูกค้าเผื่อจะใช้สนใจใช้
ครับ ก็
เรียกใช้งาน
ยินดีนะครับถ้าเกิดว่ามีธุรกิจที่เกี่ยวกับขนส่งรถห้องเย็นนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นรถตู้ไดแห้งก็ทางเรามีบริการให้ครับ
แล้วถ้าเกิดมีคนขับท่านใดที่สนใจจะมาร่วมงานนี้ต้องมีอะไรไหมครับ
ขับรถส่งของได้ยกของได้นะครับก็ทางเราก็
ติดต่อได้
ยินดี
นะครับติดต่อที่เบอร์อะไรดีครับ
092 818 9555 นะครับ
นะครับโอเคขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ได้ ครับ
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตแนะนำชื่อนามสกุลทำบริษัทอะไรอยู่ครับ
ครับ จากบริษัท JW Go Logistics นะครับ ชื่ออัครโรจน์ครับ
วันนี้ได้รางวัลอะไรบ้างครับวันนี้
ได้ ทอง
ทอง มูลค่าเท่าไหร่ครับวันนี้
ครึ่งสลึง
ซึ่งหนึ่งนะครับยินดีนะครับขอแสดงความยินดีด้วยวันนี้ธุรกิจของเรานี้รับจ้างขนส่งอะไรสินค้าอะไรบ้างครับ
เซเว่นครับ
เซเว่น
มินิมาร์ท CJ ครับ
มินิมาร์ททีเจ
SCG
SCG โอ้โหตอนนี้มีรถที่ใช้อยู่ใน JW Go นี่มีทั้งหมดกี่คันแล้วครับตอนนี้ที่ซื้อกับอีซูซุแสงฟ้า
ประมาณ200 คัน
200 คันนะครับมีอะไรจะฝากบอกลูกค้าทั่วไปไหมครับว่าสนใจที่มาซื้อรถอีซูซุแสงฟ้านี่เพราะอะไรครับ
เพราะว่าประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ จกเตชินขนส่งนะคะ วันนี้มารับทองค่ะ
ตอนนี้เตชินซื้อรถจากอีซูซุกับแสงฟ้าไปกี่คันแล้วครับตอนนี้
รอบนี้จากเดือนที่แล้วมาถึงนี่ก็ประมาณ 8 คันค่ะ มั่นใจในตัวอีซูซุแสงฟ้า ใครสนใจที่จะใช้รถหรือจะ
ใช้บริการ
ใช้บริการของอีซูซุแสงฟ้า ก็เรียนเชิญนะคะ รถดีรถมีคุณภาพต้องอีซูซุแสงฟ้าค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับอยากแนะนำตัวนิดนึงครับวันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวนิดาตันติอมรพงศ์นะคะ จากบริษัทธานินขนส่งค่ะ
ครับตอนนี้เห็นได้รับรถใหม่มาไม่ทราบว่ามีการเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับช่วงนี้
ค่ะ เมื่อตอนต้นปีถอยมา 20 คันนะคะแล้วก็เมื่อวันศุกร์ได้ถอยเพิ่มอีก
20 คัน
10 คันนะคะ
โอ้โหถ้ามีลูกค้าท่านใดสนใจธุรกิจเกี่ยวโลจิสติกส์สามารถติดต่อได้เลยนะครับมีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
ค่ะ 0814245588ค่ะ
นะครับสนใจติดต่อส่งสินค้าได้นะครับแต่วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อีซูซุต้องแสงฟ้า
ขอบคุณครับ